อันนี้กรณีถ้ากดเข้ามาเช็คใน Setting ในตัว Magisk นะคะ แล้วดูตรงเวอร์ชันค่ะ ถ้าเป็น 27,000 นะคะ หรือ 27 ตรงนี้เขียนว่า Alpha ให้เราอัปเดตนะคะ ก่อนไปอัปเดตค่ะ ให้เรากดเข้าฟันเฟืองขวาบน เลื่อนมาเช็คตรงนี้ค่ะ ตรงคำว่า Restore the Magisk ถ้าเป็นคำว่า Restore the Magisk ให้เรากดเข้าไปค่ะ ตกลง เครื่องอื่นด้วยนะคะ เครื่องนี้ไม่ได้เขียนว่า Alpha ค่ะ แปลว่าเครื่องนี้เป็น Magisk เราไปเช็คที่ฟันเฟืองก่อนค่ะ เลื่อนมาดูค่ะ มี Restore ไหม ถ้าไม่มีนะคะ มันจะเป็นคำนี้ค่ะ Hide the Magisk App อีกเครื่องหนึ่งค่ะ เครื่องนี้ไม่มีคำว่า Alpha จะเป็นตัว Magisk นะคะ เครื่องนี้เป็น Restore ค่ะ กดที่ Restore ตกลงค่ะ กดติดตั้งค่ะ พอเรา Restore เสร็จแล้วนะคะ ตรงนี้มันจะมาเปลี่ยนคำว่า Hide the Magisk App ค่ะ พอ ขั้นตอนต่อไปให้เราเข้าแอป B Service เราย้อนกลับไปดูใหม่ ตัวนี้เป็น Magisk ให้เรากดติดตั้ง Magisk หากอัปเดตไม่ได้กดเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตค่ะ ดาวน์โหลด กดดาวน์โหลด เปิดไฟล์ อัปเดต กดเปิด มันจะกลับมาหน้าเวอร์ชันนะคะ ตอนนี้เป็นเวอร์ชันล่าสุดแล้วค่ะ ตรงด้านล่างนี้เป็น 29 แล้ว แต่ด้านบนยังเป็น 27 อยู่ ให้เรากดอัปเดต ติดตั้งโดยตรง Let's go Reboot ขั้นตอนต่อไปให้เราไปเข้า B Service ทำขั้นตอนต่อไปต่อได้เลยนะคะ ก็คือล้างโมดูลและติดตั้งโมดูลค่ะ